อบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ใบมีดเร็วครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับ ดูโฟวิวครับ ที่ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ ไมล์ความร้อนนะครับ 2,000 กับ 75 ชั่วโมงการทำงานครับเครื่องครับ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ สวัสดีครับ จากนัดนะครับ วันนี้นะครับนัดมีรถมารีวิว1คันนะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้ารุ่น L3608 ตัว DT นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบไดเรกนะครับ ตัวนี้ระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ คันนี้ได้อุปกรณ์ถึง 2 ชิ้นนะครับ ราคาเพียงนะครับ 285,000 บาท เล่มทะเบียนครบนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 55 นะครับเก็บงานส่วนไหนจุดไหนบ้างนะครับ มาชมกันนะครับ ตัวนี้หลักๆเลยนะครับ สีใหม่ทั้งคันนะครับ ราคาคุ้มๆนะ คันนี้ได้เป็นผันบุกเบิก 4 ใบนะครับ ใช้งานนะครับอยู่ที่ 2,000 กับ 75 ชั่วโมงการทำงานครับ 2,000 กับ 75 ชั่วโมงการทำงานนะครับ มาดูสภาพยางทั้ง 4 เส้นครับช่างน้อยถอยยาวๆครับ สภาพยาง 4 เส้นนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 85% นะครับ ถือว่าสวยเป็นยางเดิมนะครับ รถไล่นะครับคันนี้นัดก็เอามาเช็คมาเก็บงานนะครับ มาดูชุดท้ายครับ ตัวนี้จะเป็นหางนะครับ หาง 4 หางบุกเบิกของค่ายฮุยนะครับ ใบเต็มๆครับ ใบ 24 นิ้วนะครับใบ 22 นิ้วนะครับ ชุดท้ายนะครับ เก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับเพลาท้ายเพลา PTO เต็มๆนะครับ ดูนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟสปอตไลท์นะครับ แถมลังเครื่องมือให้1ใบเหมือนเดิมนะครับ มาดูฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ คันนี้ก็ท่อนคลัตช์นะครับ นัดตัดให้แล้วเรียบร้อยใส่ท่อลั่นทุ่งให้1ใบนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับรีวิวบกนะครับ ให้ช่างน้อยทดสอบรีวิวการทำงานให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ ไล่เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ทดสอบ 4 wheel นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ FC ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ใบมีดเร็วครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับ เกียร์ 2ครับ เฟืองท้ายถือว่าเงียบครับ 3 นะฮะ <coughs> ราคาคุ้มๆนะครับ 285,000 บาทเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังครับ ดูโฟวิวครับ วิ่งเร็วหน่อย อันนี้เพลาเดียวนะครับ วิ่งเร็วอ้อมหน่อย วิ่งเร็วโชว์นะ ก็ยังมีรถอีกหลายรุ่นหลายคันนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับ เดินหน้าถอยหลัง เดี๋ยวเรามาดูเพลาปั่นท้าย PTO ครับสวยๆนะครับคันนี้นะ ระบบถือว่าเช็คพร้อมใช้งานครับช่างณัฐการันตีเลยนะครับคันนี้นะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ เพลาท้ายแขนลากพ่วงนะครับต่างๆนะครับ แค่จุดหลังนี่นะครับ ก็หมดเกือบประมาณ 3,000 กว่าบาทน้ำมันไฮดรอลิกอีกนะครับ อ้าวยังไม่ได้ลองเครื่องเลยนะครับ ไมล์ความร้อนนะครับ 2,000 กับ 75 ชั่วโมงการทำงานครับ ลูกหมากซ้ายขวานะครับช่างณัฐเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับคันนี้ เร่งเครื่องครับ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง โอเคนะฮะมาดูหัวใจครับ สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ตัวนี้เป็น L3608 2DT คานโค้ง อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังครับ เพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ